กินกับโกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโกกพระนครสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับมีหลายคนบอกให้ผมลองมากินร้านนี้ดูนะฮะ ครัวตาสดเขาบอกว่าร้านนี้นะครับจะเด่นเรื่องอาหารปลาแม่น้ำรสชาติจะเป็นยังไง วันนี้สั่งแบบรัวๆเลยพอดีพาทีมงานมากินด้วยไป ร้านนี้ได้รับคำแนะนำมาจากพี่น้องชาวนครสวรรค์เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงปลาแม่น้ำต้องร้านครัวตาสดนี้เลยครับมาว่ากันด้วยที่เมนูดีกว่ารูปไม่มีแต่ตัวหนังสือเยอะเหมือนกับติ๊กเลยอยากจะได้อะไรอารมณ์ feel เหมือนสมัยอยู่ประถมและต้องทำข้อสอบแบบยังไงอย่างนั้นเลยครับว่ากันด้วยเมนูแรกดีกว่าครับนี่คือทอดมันปลากายในราคา100 บาทหลังจากที่กินไปนะฮะโซลสัมผัสแรกบอกเลยว่าตัวปลากายแท้ๆรสชาติดีเลยครับจานต่อมาไก่บ้านผัดกะเพราบวกเครื่องในในราคา80 บาทเมนูนี้ใครมาต้องสั่งบอกเลยรสชาติทางร้านเขาจะผัดมาแบบไทยๆนะผมชอบสไตล์นี้ว่ามีน้ำคลุกคลิกหน่อยดีและนี่คือ signature ของทางร้านที่ทางร้านเขาอยากนำเสนอนั่นก็คือยำปลาดุกฟูในราคา100 บาทอันนี้จากเท่าที่กินแล้วนะครับวิเคราะห์กับทีมงานบอกว่าโอ้โหรสชาติดีมากๆหมดเป็นอย่างแรกเลยครับอันนี้เมนูต่อมาที่เขามาเป็นหม้อเดือดๆเลยนะครับในราคา120 บาทนี่คือต้มยำปลาขาวรสชาติต้มยำแซ่บมาแบบอ่อนๆบวกกับตัวความสดที่เนื้อเด้งๆหนุบๆของปลาขาวเมนูนี้บอกเลยว่ากินได้ทุกเพศทุกวัยอร่อยดีครับและนี่คือผัดชาปลากดในราคา80 บาทคุณผู้ชมครับตัวเนื้อปลากดเองเขาจะมีความนุ่มๆหนึบๆหนาๆหน่อยบวกกับผัดชาที่มีรสร้อนแรงเมนูนี้บอกเลยว่าได้เสียและนี่คือเนื้อปลากายลวกจิ้มในราคา120 บาทเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับกระเทียมเจียวและก็ตัวน้ำจิ้มและบวกกับเมนูที่มีผักเครื่องเคียงที่ลวกมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมส่วนตัวผมชอบนะครับตัวเนื้อปลากายลวกจิ้มบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำมาอันนี้สุดยอดจริงๆครับสรุปว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใครมีโอกาสไปเที่ยวนครสวรรค์นะครับร้านนี้จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆครับรสชาติดีราคาโดนอาหารก็สดร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงครับปิดเป็นเวลา 2 ทุ่มลืมบอกไปร้านปิดตอนวันจันทร์นะครับวันนี้กินกับโกไปก่อน